เห็นสีหน้าพี่เคนเมื่อกี้นี้พี่เคน พี่เคนบอกเดี๋ยวทำต่อไป เคนบอกไม่ท้อทำต่อไป ครับตอนนี้นะครับก็ ต้อง บอกไว้ก่อนนะครับเราจะรับคิวแค่320 คิวเท่านั้นนะครับอีก20 คิวสุดท้ายเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ มารอถ่ายภาพได้นะครับเราจะรับแค่320 คิวนะครับวันนี้นะครับต้องขออนุญาตจริงๆนะครับเพราะว่า กิจกรรมเราจะต้องเสร็จประมาณบ่ายโมงไม่เกินบ่าย2 โมงนะครับ โปสการ์ดไม่รับนะครับปฏิทินเท่านั้นนะครับปฏิทินอย่างเดียวเท่านั้นนะครับวันนี้ พี่รอพอครับ ปล่อยแค่ อีก20 คิวอีก20 คิวสุดท้ายก็พอเลยนะครับพี่ขอบคุณครับ
ปีนรั้วระวังหน่อยนะครับผม
ครับระวังไฟช็อตนะครับผม
ไม่ระวังรั้วพังนะครับ ผมห่วงรั้วฮะต้องใช้พรุ่งนี้อีกนะครับ <laughs> ระวังด้วยนะครับ ระวังจะตกลงมากล้องเกิ้งพังนะครับผม
ครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับผมก็ใช้อำนาจหน้าที่ผมตรงนี้นะครับที่มีถ่ายรูปก่อนเลยนะครับ <laughs> รู้สึกสะใจนะครับผม
ฮะ
คุณดูดิคุณดูแจ็คดินี่เขานั่งนิ่งๆให้เราถ่ายรูปกันเลยเห็นไหมเนี่ยนี่โอ้โหแจ่มเลยเห็นไหม
ดำ ดูดิ
แจ่มเลย
ป้ายเราอ่ะบังป้ายนายหมดเลย แฟนคลับนายอ่ะ เนี่ยจะยกได้อีกนานแค่ไหนเดี๋ยวก็เอาลงแล้ว
บอย
แฟนคลับนายอ่ะเตี้ยรู้ป่ะ
เฮ้ยบอย เราขออย่างหนึ่งได้ไหม
อะไร
เดี๋ยวเราจะทำเป็นคลิปวิดีโอ
ฮะ
แล้วก็แท็กไปที่ปอทฤษฎีด้วย
ว่า
เราจะให้ทุกคนในนี้พูดประโยคนึงพร้อมๆกัน
ดีมากเลย
แล้วบอกว่า พูดคำว่าพี่ปอตื่นได้แล้วแล้วก็เฮดังๆสักหนึ่งครั้งได้ไหมแล้วอัดเป็นคลิปแล้วแท็กไปให้พี่ปอเพื่อทำให้พี่ปอเนี่ยเขามีกำลังใจฟื้นขึ้นมา
เอาเป็น พี่ปอ นะ